สวัสดีครับ พบกับอาจารย์ดอนแห่งสำนักดอนใสเวท กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ กฎกระทรวงและประกาศกระทรวงมหาดไทย เกี่ยวกับแผ่นดินไหว นะพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในตอนที่หนึ่งนะครับ คิดว่าจะมีหลายตอนนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ กฎกระทรวงในที่นี้ก็หมายถึงกฎกระทรวงกำหนดการรับน้ำหนัก ความต้านทาน ความคงทนของอาคาร และพื้นดินที่รองรับอาคาร ในการต้านทานแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ ประกาศกระทรวงมหาดไทยก็หมายถึง ประกาศเรื่อง การออกแบบและคำนวณโครงสร้างอาคาร เพื่อต้านทานแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนะครับ เอามาดูกันนะเป็นยังไง กฎกระทรวงนี้ออกเมื่อ ประกาศนะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะแต่ว่าจะบังคับใช้เมื่อเมื่อประกาศไปแล้วเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ก็คือ เพิ่งบังคับใช้ไม่กี่เดือนไม่เองนะฮะ สาระสำคัญมีอะไรบ้าง ก็อย่างแรก ที่น่าสนใจนะครับ คือยกเลิกกฎกระทรวงเก่า นะกฎกระทรวงกำหนดการรับน้ำหนักความต้านทานความคงทนของอาคารชื่อเดิมนะ ชื่อเดิมเลย แต่ว่าเป็นพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็คือตัวนี้ นะฮะ ยกเลิกตัวนี้ ยกเลิกกฎกระทรวงเก่าไป นะครับ เอางั้นเราปิดไป นะ ทีนี้กฎกระทรวงนี้เนี่ย บังคับ สามบริเวณนะฮะไม่ใช่บังคับทั่วประเทศไทยนะครับ บังคับสามบริเวณ มีบริเวณที่หนึ่งกับบริเวณที่สองแล้วก็บริเวณที่สามนะฮะเดี๋ยวผมจะพูดรวมๆนะครับ แล้วก็ มีการพูดถึงว่า ในข้อที่หกนะฮะ การออกแบบและคำนวณโครงสร้างอาคาร ตามข้อสี่คือตามบริเวณสามบริเวณนั้นนะ ให้ผู้ออกแบบและคำนวณจัดโครงสร้างทั้งระบบและ กำหนดรายละเอียดปลีกย่อยของชิ้นส่วนโครงสร้าง และบริเวณรอยต่อระหว่างปลายชิ้นส่วนโครงสร้างต่างๆอย่างน้อยให้มีความเหนียวเป็นไปตามที่รัฐมนตรีโดยคำแนะนำของคณะกรรมการ ควบคุมอาคารประประกาศในประกาศกำหนดในราชกิจจานุเบกษา นะฮะ คือมันต้องมีเรื่องของความเหนียว ซึ่งจะประกาศลงมานะ ในภายหลัง รวมถึงการออกแบบและคำนวณโครงสร้างอาคารด้วยนะฮะ ก็คือ ให้เป็นไปตาม ประกาศ ที่จะกำหนดในราชกิจจานุเบกษาต่อไป นะครับ ซึ่งก็ออกมาแล้ว นะ ข้อหกเนี่ยออกมาแล้ว เรียกว่าตัวนี้ ประกาศกระทรวงมหาดไทยนะฮะ เรื่องการออกแบบและคำนวณโครงสร้างอาคารเพื่อต้านทานแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว นะฮะ วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เนี่ยเพิ่งเพิ่งออกมาเมื่อไม่นานนี้เอง นะครับ อาทีนี้ผมจะนำสอง กฎหมายนี้มารวมกันนะพูดรวมกัน อย่างแรกนะครับอย่างแรก ที่น่าสนใจนะครับ บริเวณที่หนึ่ง บริเวณที่หนึ่ง นะ บริเวณอะไรบ้าง เอามาดูนะครับ บริเวณที่หนึ่งเนี่ย มี สิบสี่ จังหวัดนะฮะ ก็ตามจุดสีเขียว จุดพวกนี้คือผมทำโปรแกรมขึ้นมา เป็นแต่ละตำบล อ่าขออภัยแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดนะครับ ก็ได้ออกมาเซตออกมาคือพูดง่ายก็คือภาพรวมของจังหวัดนั่นเอง มีสิบสี่จังหวัดนะครับบริเวณที่หนึ่งเรียกว่าบริเวณเฝ้าระวัง มีกระบี่ชุมพรตรังนครพนม นครศรีธรรมราช บึงกาฬประจวบคีรีขันธ์ พิษณุโลก เพชรบุรีเลยสงขลาสตูลสุราษฎร์ธานีหนองคาย ก็อาจจะพูดง่ายๆว่าภาคใต้ ภาคใต้เกือบทั้งหมด แล้วก็อีสานตอนบน นะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณเฝ้าระวัง นะ กฎหมายบังคับใช้อาคารอะไรบ้าง บริเวณที่หนึ่ง ก็ในข้อสี่นะครับบริเวณที่หนึ่งและรวมถึงบริเวณที่สองนะฮะกฎหมายบังคับใช้อาคาร บริเวณที่หนึ่งกับบริเวณที่สองเหมือนกันนะครับ มีตั้งแต่กถึง โอ้เยอะแยะเลย ถึงดอเด็กนะฮะ สรุปง่ายๆ กฎหมายบังคับใช้อาคารสาธารณะ ครับกี่ชั้นก็ตามนะอาคารสาธารณะเนี่ย ต้องพิจารณาตามกฎหมายนี้ นะฮะ แต่ถ้าเป็นอาคาร ประเภทพักอาศัยทั่วไป นะถ้าไม่ใช่อาคารสาธารณะนะฮะ บังคับใช้ ที่ความสูงสิบห้าเมตรหรือห้าชั้นขึ้นไป เช่นเป็นอาคารทั่วไปอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยอพาร์ตเมนต์เนี่ยยังยังถือว่าเป็นอาคารสาธารณะนะ เป็นที่อยู่อาศัยรวมใช่ไหม อันนี้ก็น่าจะอาคารพักอาศัยเดี่ยวๆอ่ะ ถ้ารวยหน่อยก็ห้าชั้นขึ้นไปอะไรเงี้ยนะ หรือสิบห้าเมตรนะคิดแต่ถ้าต่ำกว่านี้อาคารพักอาศัยตามกฎหมายไม่ต้อง นะไม่ต้องคิด ถ้าเป็นถือว่าเป็นพักอาศัยทั่วไปนะไม่ใช่สาธารณะนะฮะแต่อพาร์ตเมนต์นี่ถือว่าสาธารณะนะ อาคารอยู่อาศัยรวม หรือว่าคอนโดมิเนียมถือว่าเป็นอาคารสาธารณะ นะครับ บริเวณที่หนึ่งจะบังคับตามนี้รวมถึงบริเวณที่สองด้วยนะ บริเวณที่สองมีอะไรบ้าง จังหวัดอะไรบ้าง บริเวณที่สองนะฮะ อ่า บริเวณที่สองคือบริเวณที่มีความเสี่ยงในระดับปานกลางนะครับ ประกอบด้วย สิบหก จังหวัดนะฮะ กรุงเทพมหานครขอนับเป็นจังหวัดนะจริงๆแล้วกรุงเทพนี่ถือว่าเป็นเขตปกครองพิเศษนะฮะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าสิบห้าจังหวัดหนึ่งเขตปกครองพิเศษ แต่ในทางวิศวกรรมเนี่ยขอรวมๆเรียกว่านับสิบหกเลยแล้วกันนะ กรุงเทพมหานครนะฮะ กำแพงเพชร ชัยนาท นครปฐม นครสวรรค์ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา พังงา ภูเก็ต ระนอง ราชบุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สุพรรณบุรี นะฮะ ก็เป็นโซนที่มีรอยเลื่อนพาดผ่านนะแต่ยังอยู่ในระดับปานกลางคืออยู่ไกลยังอยู่ เอ่อไม่ไม่ถึงกับระดับสูงนะฮะ อาคารที่ควบคุมเหมือนกับบริเวณที่หนึ่ง คืออาคารสาธารณะ ถ้าเป็นอาคารพักอาศัยทั่วไปเนี่ยต้องสิบห้าชั้นขึ้นไปหรืออ่าขออภัย สิบห้าเมตรหรือห้าชั้นขึ้นไป นะ สิบห้าเมตรหรือห้าชั้นขึ้นไป นะครับถึงจะบังคับใช้ นะ ต่อมาบริเวณที่สาม บริเวณที่สามนะฮะ เป็นบริเวณที่มีความเสี่ยงระดับสูงก็เดาได้เลยว่าภาคเหนือ รวมถึงตะวันตกนะฮะ ก็จะมีสิบสองจังหวัด กาญจนบุรีเชียงรายเชียงใหม่ ตาก น่านพะเยา แพร่ แม่ฮ่องสอน ลำปาง ลำพูนสุโขทัยอุตรดิตถ์คือภาคเหนือเลยนะแล้วก็รวมถึง กาญจนบุรีแล้วก็ตาก ตากนี่ก็ภาคเหนือใช่ไหมกาญจนบุรีตะวันตกด้วยนะครับก็คืออยู่ในรอยเลื่อนที่มีความเสี่ยงสูง นะฮะ กฎหมายบังคับอะไรบ้าง เพราะเมื่อกี้มันบริเวณที่หนึ่งกับบริเวณที่สองใช่ไหม ทีนี้บริเวณที่สาม ก็คล้ายๆกันอะคือสรุปง่ายๆคืออาคารสาธารณะ นะที่เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากนะ เสร็จแล้วถ้าเป็นอาคารทั่วไปเนี่ย ก็จะควบคุมชั้นที่น้อยกว่าหน่อย นะ ถ้าเป็นอาคารทั่วไปเนี่ยพักอาศัยทั่วไปนะ สิบเมตรหรือสามชั้นขึ้นไป นะฮะ สิบเมตรหรือสามชั้นขึ้นไป ก็ควบคุมละ คือสองชั้นก็ยังไม่ควบคุม นะถ้าเอาตามนี้นะเอาตามกฎหมายเนี่ย สองชั้นหรือความสูงไม่เกินสิบเมตรเนี่ยเก้าเมตร แต่เก้าเมตรมันเข้าประเด็นสามชั้นไง นะเขาบอกว่าเขาหรือเนี่ยมันเข้าเขตเข้าประเด็นไหนก็ต้องก็ต้องคิดละ นะ เพราะฉะนั้นก็คือสองชั้นอ่ะสองชั้นไม่ต้องคิดชั้นเดียวไม่ต้องคิดตามกฎหมายนะครับ อ่าสามบริเวณ นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพูดเรื่องบริเวณก่อนนะ ก็คือไม่ใช่ทั่วประเทศนะครับที่จะ ต้องพิจารณาตามกฎหมายนี้ กฎกระทรวงนี้สนใจเฉพาะที่ผมสรุปไว้เนี่ยนะ สีเขียวคือบริเวณที่หนึ่งบริเวณเฝ้าระวัง สีส้มคือบริเวณที่สองบริเวณระดับปานกลาง คืออ่า ภาคกลางจนถึง ภาคใต้บางจังหวัดนะภาคกลางบางจังหวัดด้วยนะฮะภาคกลางที่ โน้มเอียงไปทางเหนือกับตะวันตกนะรวมถึงกรุงเทพด้วย สีแดงนี่คือระดับสูงเลย เพราะฉะนั้นสีเทาเนี่ยก็คือไม่ไม่ต้องไม่ต้องคิดเรื่องแรงแผ่นดินไหวนะฮะ ภาคเหนือเกือบทั้งหมด ภาคกลางเป็นส่วนใหญ่ นะภาคตะวันออก ก็ไม่ต้องคิด ภาคใต้นะฮะ ล่างๆเลยก็ไม่ต้องคิด นะครับสีเทาคือไม่ต้องคิด คือไม่ต้องพิจารณาเลยตามกฎหมายนะครับ ทีนี้ย้อนกลับมา ย้อนกลับมา ที่บริเวณที่หนึ่ง บริเวณที่หนึ่งถามว่าประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ยว่าอย่างไร นะคือต้องคำนวณไหมหรือไม่คำนวณแล้วทำยังไง นะ บริเวณที่หนึ่งนะครับ ประกาศกระทรวงมหาดไทยนะบอกตามนี้นะ สำหรับบริเวณที่หนึ่งนะเฝ้าระวังนะ ต้องออกแบบให้มีความเหนียวอย่างน้อยตามที่กำหนดในข้อ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด โดยไม่จำเป็นต้องคำนวณแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว นะเพราะฉะนั้นสรุป บริเวณที่หนึ่งเนี่ย เป็นบริเวณเฝ้าระวัง ไม่ต้องคำนวณหาแรง ที่เกิดขึ้นที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากแรงแผ่นดินไหวไม่ต้องคำนวณ แต่ให้ออกแบบให้มีความเหนียว ตามที่กำหนดในข้อ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ซึ่งประกาศกระทรวงมหาดไทยนี้นะครับจะเน้นไปที่คอนกรีตเสริมเหล็กนะฮะจะเน้นไปที่คอนกรีตเสริมเหล็กคือถ้าพูดตรงๆนะ อันนี้ความเห็นผมก็ได้นะ คือประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ก็ เหมือนกับมยผละนะฮะ ทีนี้มยผเนี่ยมีพูดถึงโครงสร้างเหล็กโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กครอบคลุม แต่ กฎกระทรวงเนี่ยจะเน้นนะเน้นมีพูดบ้างนะเรื่องเหล็กเนี่ยพูดบ้าง จะเน้นไปที่คอนกรีตเสริมเหล็กเพราะฉะนั้นที่บอกว่าความเหนียวความเหนียวในที่นี้คือความเหนียวของคอนกรีตเสริมเหล็กตามที่กำหนดในข้อ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะก็คือเป็นการเสริมเหล็กที่เพิ่มเติมจาก การออกแบบคำนวณปกตินั่นเองนะฮะ บริเวณที่หนึ่งเนี่ยให้เสริมเหล็กมากกว่าออกแบบปกติ ตามกำหนดในข้อ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด คือเสริมเลยเสริมเพิ่มเข้าไปเลย นะฮะแต่ไม่ต้องคำนวณแรงแผ่นดินไหว นะครับบริเวณที่หนึ่ง ข้อ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด คืออะไร เนี่ยก็ตามเนี่ยนะฮะ ยี่สิบหก ก็เรื่องของ detail เสา ก็คือมีกำหนดเลยว่าให้ให้จะต้องมีระยะเอ่อ เหล็กปลอกนะ เสริมเพิ่มเนี่ยจากการคำนวณ อาร์ ซี Design ปกตินะอย่างไร จริงๆก็เหมือนกันนะมยผนะ นะ เสร็จแล้ว ก็มีพูดถึงเรื่องของ อ่าแผ่นพื้นไร้คานนะฮะ แล้วก็ข้อ ยี่สิบเจ็ด อ่าโอเค ข้อ ยี่สิบหก นะฮะ มีพูดถึง เหล็กเสริมในเสานะครับข้อหนึ่ง นะครับ คือเสริมไปเลยไม่ต้องคำนวณนะเสริมเพิ่มเข้าไป ข้อที่สอง เป็นเรื่องของ แผ่นพื้นไร้คานนะฮะ เสริมเพิ่มเข้าไป นะครับ อืม ก็จะมีเรื่องเสานะฮะ เรื่องเสา ในข้อยี่สิบหกนะฮะ เสริมเหล็กในเสา เพิ่มสองเสริมเหล็กในแผ่นพื้นสองทางคอนกรีตเสริมเหล็กแบบไร้คานนะครับ อืม นะฮะมีสองอันนี้ คานไม่มี เอาตามกฎหมายนะเสริมเหล็กในเพิ่มในเสา แผ่นพื้นไร้คานนะครับเพราะว่าส่วนข้อยี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นเรื่องของการก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่คอนกรีตเสริมเหล็กหล่อในที่ นะฮะ ก็บอกว่าก็คือใช่เหล็กรูปพรรณอ่ะ ก็บอกว่าให้ออกแบบตามมาตรฐานอื่นที่ได้รับการยอมรับทั่วไปก็คือต้องไปอ้างอิงจากมยผ นะซึ่งมีพูดถึงเรื่องของ เอ่อ เหล็ก นะมาตรฐานการเสริมเหล็ก ที่แบบมีความเหนียว มากขึ้นนะฮะเหล็กรูปพรรณนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก็ได้นะ น่าจะ อ่าหนึ่งสามศูนย์สี่ นะครับ ประกาศกระทรวงมหาดไทยบอกว่าข้อยี่สิบเจ็ดนะถ้าไม่ใช่คอนกรีตเสริมเหล็กให้อ้างอิง ตามมาตรฐานอื่นที่ได้รับการยอมรับ นะและกรมโยธาและผังเมืองเห็นชอบก็ต้องเป็นมยผ นะ ถ้าเป็นเหล็กรูปพรรณก็มยผหนึ่งสามศูนย์สี่หกหนึ่ง นะครับมาตรฐานการออกแบบอาคารเหล็กโครงสร้างรูปพรรณเพื่อต้านทานการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว นะครับ มีข้อสังเกตขอย้ำ ในข้อยี่สิบหก พูดง่ายยี่สิบหกคอนกรีตเสริมเหล็กยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนี้ถ้าเป็นไม่ใช่คอนกรีตเสริมเหล็กให้ไปดูมยผนะแต่ยี่สิบหกเนี่ยมีข้อสังเกตนะครับ ยี่สิบหกเนี่ยมีพูดถึงการเสริมเหล็กในเสานะฮะ ย้ำนะ ว่าทำอย่างไรระยะเรียงเหล็กปอกยังไงแล้วก็การเสริมเหล็กในแผ่นพื้นสองทานแบบไร้คาน นะ เท่าที่ดูคือไม่มีพูดถึงคานนะครับไม่มีพูดถึงคานนะฮะคอนกรีตเสริมเหล็ก นะ ให้เสริมความเหนียวเข้าไปตามนี้ในบริเวณที่หนึ่ง โดยไม่ต้องคำนวณแรง แผ่นดินไหวนะเสริมเพิ่มเข้าไปเลยนะครับมีเสริมเพิ่มในเสา กับถ้าเป็นแผ่นพื้นไร้คานนะครับสองอัน ส่วนข้อยี่สิบเจ็ดถ้าเป็นเหล็กรูปพรรณก็อ้างถึงมยผ นะหนึ่งสามศูนย์สี่หกหนึ่ง นะครับ ทีนี้แล้วถ้าเป็นบริเวณอื่นล่ะ บริเวณที่หนึ่งไม่ต้องคำนวณละ สำหรับบริเวณที่สองและบริเวณที่สามนะฮะ จะแบ่งประเภทการออกแบบต้านทานแผ่นดินไหวออกเป็นสี่ประเภทพูดง่ายๆนะฮะก็คือต้องคำนวณ นะฮะต้องคำนวณเช็คละ ต้องคำนวณเช็คละ นะฮะ ทีนี้โดยวิธีในการเช็คเนี่ยมันจะมีการแยกออกได้เป็นประเภทกขคง อันนี้ก็คือตามมยผเลยนะพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้พอคำนวณไปสักพักหนึ่งเนี่ยยังไม่จบเนี่ยถ้ามันตกประเภทกเนี่ย ถ้ามันตกประเภทกเนี่ย เขาจะบอกว่าไม่ต้องคำนวณแล้วถ้ามันเข้าข่ายประเภทกเนี่ยไม่ต้องคำนวณหาแรงแล้ว แรงในที่นี้นะครับถ้าท่านไหนดูคลิปผมเนี่ยหรือศึกษามาบ้างแล้วเนี่ยหมายความว่าแรงเฉือนที่ฐานอาคารเนี่ยเนื่องจากการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวเนี่ย แต่ก่อนหน้านี้มันมีการเช็คประเภทการออกแบบต้านทานแผ่นดินไหวก่อน ถ้ามันตกประเภทกเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่ต้องคำนวณแล้วไม่ต้องออกแบบนะฮะ เนี่ยในตารางที่ใช้คำว่าไม่จำเป็นต้องคำนวณแรงถ้าไม่ถ้าในมยผจะบอกว่าไม่ต้องออกแบบ นะ คือมีการคำนวณตาม step ไปอ่ะ แต่ประมาณครึ่งทางเนี่ยถ้าตกประเภทกก็ไม่ต้องคำนวณต่อ แต่นะ กฎหมายบอกว่า ต้องออกแบบให้มีความเหนียวตามที่กำหนดในข้อยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ด นะ ก็คือว่า สำหรับบริเวณที่สองบริเวณที่สามถ้าคำนวณเช็คแล้วตกประเภทก ก็ไม่ต้องหาแรงเฉือนที่ฐานอาคารให้เสริมความเหนียว เพิ่มเข้าไป นะครับถ้าเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กก็คือในเสา นะ หรือถ้าเป็นแผ่นพื้นไร้คานก็เสริมเพิ่ม ถ้าเป็นเหล็กรูปพรรณก็ตามนั้น แต่มีข้อสังเกตอย่างที่บอกนะในกฎหมายเนี่ยไม่มีพูดถึงคาน แต่ในมยผเนี่ยมยผเนี่ยหนึ่งสาม เอ่อหนึ่งสาม หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง หนึ่งสามศูนย์สองใช่ไหมเดี๋ยว ไหนๆก็ดูแล้วนะ ในมยผเนี่ยนะ หนึ่งสามศูนย์หนึ่งทับหนึ่งสามศูนย์สองขีดหกหนึ่งเนี่ยมีพูดถึงการเสริมความเหนียว ในคานด้วยนะ แล้วแบ่งเป็น เหนียวปานกลางเหนียวพิเศษด้วยนะแต่ประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีเฉพาะ ในเสา นะในคอนกรีตเสริมเหล็กกับแผ่นพื้นไร้คานนะครับแล้วก็เหล็กรูปพรรณก็ให้อ้างถึงมยผไปนะฮะ ก็หนึ่งสามศูนย์สี่ขีดหกหนึ่ง บริเวณที่สองบริเวณที่สามเนี่ยถ้าตกประเภทก ก็ให้เสริมความเหนียวเท่านั้นไม่ต้องคำนวณต่อ นะครับคล้ายๆกับบริเวณที่หนึ่งแต่บริเวณที่หนึ่งเนี่ยไม่ต้องเช็คเลยให้เสริมเพิ่มเข้าไปเลย นะฮะ แต่ถ้ามันตกประเภทขอประเภทคอประเภทงอก็คำนวณต่อไป นะครับคำนวณต่อไป รายละเอียดการคำนวณเนี่ยในประกาศกระทรวงมหาดไทยนี้นะครับในภาพรวมก่อนนะฮะ จะให้ไว้วิธีเดียวนะครับ คือวิธีที่เรียกว่าแรงสถิตเทียบเท่า นะส่วนวิธีสเปกตรัมการตอบสนองแบบโหมดกับวิธีวิเคราะห์การตอบสนองแบบประวัติเวลาเนี่ย กฎหมายบอกว่าให้เป็นไปตามมาตรฐานอื่นที่ได้รับการยอมรับทั่วไป และกรมโยธาธิการและผังเมืองเห็นชอบก็คือไปตามมยผนั่นเอง นะฮะ ส่วนวิธีแรงสถิตเทียบเท่าเนี่ยในประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ให้รายละเอียดไว้ แต่ จริงๆแล้วนะ ก็เหมือนกับมยผ หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง ขีดหนึ่งสามศูนย์สองขีดหกหนึ่งนั่นเอง นะครับมีแตกต่างกันนิดเดียว นะเช่น คำตอบ V เนี่ย แรงเฉือนที่ฐานอาคารเนี่ย ตามกฎหมายนะ ให้หน่วยเป็นนิวตันนะ นะคิดน้ำหนักในหน่วยเป็นนิวตันคือหน่วย เอส ไอ นะ ก็ไม่ยากนะครับก็คำนวณตามหน่วย เมตริกที่เราเรียนกันมานะครับ แล้วก็คูณด้วย เก้าจุดแปดศูนย์หก เข้าไป นะครับ เก้าจุดแปดศูนย์หก เนี่ยที่ผมใช้ค่าเนี่ยเพราะว่าในประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีค่านี้ไง บางคนอาจจะคูณด้วยอยากบอกว่าให้คูณด้วยสิบได้ไหมคูณด้วย เก้าจุดแปดหนึ่ง ได้ไหมก็ได้นะแต่ถ้าเอาตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาใช้ เก้าจุดแปดศูนย์หก นะ เนี่ยนะ นะครับ ก็คูณเข้าไปก็จบนะจากกิโลเป็นนิวตัน นะครับ สรุปอีกครั้ง กฎกระทรวงและประกาศกระทรวงมหาดไทยนี้นะฮะ ควบคุมเฉพาะ สามบริเวณนะฮะ บริเวณที่หนึ่ง บริเวณเฝ้าระวังบริเวณที่สองความเสี่ยงปานกลางบริเวณที่สามความเสี่ยงสูง อาคารที่บังคับใช้ ถ้าบริเวณที่หนึ่งกับบริเวณที่สองเนี่ย อาคารสาธารณะ นะ ถ้าเป็นอาคารพักอาศัยทั่วไปเนี่ยเดี่ยวๆเนี่ย ความสูงจะต้องสิบห้าเมตรขึ้นไปหรือห้าชั้นขึ้นไป นะ แต่ถ้าเป็นบริเวณที่ สามความเสี่ยงสูงเนี่ย อาคารที่บังคับใช้นะอาคารสาธารณะถ้าเป็นอาคารทั่วไปเนี่ยพักอาศัยทั่วไปเนี่ย สามชั้น หรือ สิบเมตรขึ้นไป นะบังคับละ การบังคับเนี่ยทำอย่างไร บริเวณที่หนึ่งไม่ต้องคำนวณหาแรงเฉือนที่ฐานอาคารนะฮะให้กำหนดความเหนียว ไปเลย นะเพิ่มจาก คำนวณปกติถ้าเป็น อาร์ ซี Design ก็กำหนดเพิ่มในเสา นะถ้าเป็นแผ่นพื้นไร้คานก็กำหนดเพิ่มกำหนดเหล็กเพิ่มในพื้น นะ ถ้าเป็นเหล็กรูปพรรณก็ตามมยผไปกันแล้วกันนะตามนั้นประมาณนี้นะ ส่วนบริเวณที่สองบริเวณที่สามเนี่ย ให้คำนวณไป ตามสเต็ปแต่ถ้ามันตกประเภทก ถ้าตกประเภทกก็หยุดไม่ต้องคำนวณหาแรงเฉือนที่ฐานอาคารนะฮะ ให้เสริมความเหนียวตามที่กำหนดนะฮะ แต่บอกได้เลยนะครับ บริเวณที่สามเนี่ยไม่มีตกประเภทกเลยนะฮะ คือพูดง่ายบริเวณที่สามเนี่ยเขาต้องคำนวณหาแรงเฉือนที่ฐานอาคารนะชัดเจน ส่วนบริเวณที่สองเนี่ยบริเวณที่สองเนี่ยยังยังไม่แน่ นะยังไม่แน่ เพราะว่ามันมีทั้งในการคำนวณเนี่ยเขาเรียกมีทั้งในแอ่งกรุงเทพและนอกแอ่งกรุงเทพนะบางจังหวัดเนี่ยก็อาจจะตกประเภทก นะครับก็ไม่ต้องคำนวณต่อ นะ บริเวณที่สามเนี่ยคำนวณแน่นอนหาแรงเฉือนที่ฐานอาคารแน่นอนนะไม่มีประเภทกนะผมเช็คดูแล้วนะ ส่วนบริเวณที่สองเนี่ยก็คำนวณไป อาจจะหยุดครึ่งทางคือถ้าประเภทกก็ ไม่ต้องหาแรงเฉือนที่ฐานอาคาร แค่เสริมความเหนียว แต่ถ้าประเภทขอคองอก็ คำนวณต่อไปนะครับ ดูเหมือนว่า ประกาศกระทรวงมหาดไทยนี้จะเน้นเรื่องการเสริมเหล็กอย่างก็คือให้มีความเหนียว อย่างน้อยก็ปานกลางนะครับ อันนี้เป็นความแตกต่างจากมยผนะมยผเนี่ยมีการเช็ค คอนกรีตเสริมเหล็กหรือเหล็กเนี่ย แบบปกตินะแบบปานกลางเหนียวปานกลางเหนียวพิเศษ แต่กฎหมายเนี่ย เริ่มต้นตั้งแต่เหนียวปานกลางเป็นต้นไปนะพูดง่ายๆนะครับ อ่ะสำหรับตอนนี้เป็นภาพรวมตามนี้อ๋อส่วนสีเทาเนี่ยไม่ต้องคำนวณนะไม่ต้องไม่ต้องเลยนะ <laughs> อาจจะอาจจะอ้างอิงกฎกระทรวงหน่อยว่ามันอยู่นอกบริเวณนะไม่ต้องคำนวณ นะครับ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ